วันนี้นะครับจะมาตามติดขุนพลทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะฮะในการทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับทีมออสเตรเลียนะครับในช่วงบ่ายของเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะนักเตะของเราหลายต่อหลายคนก็ได้เดินทางเข้าไปจับจ่ายซื้อสินค้าที่ขาดนะฮะที่ห้างสรรพสินค้าในเมืองบริสเบนนะครับนำทีมโดยเจ้าป่านนะครับสุรัตน์สุขะนะฮะแล้วก็มีเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาปกเกล้าอนันต์แล้วก็เจ้าโน้ตจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับที่เดินทางไปซื้อของที่ขาดเหลือที่ไม่ได้นำมาจากประเทศไทยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับในช่วงเย็นนะฮะ กุนซือวินนี่วินฟิดเชฟเฟอร์นะครับก็ให้นักเตะเดินทางมาฝึกซ้อมที่สนามเพอร์รี่พาร์คนะครับเป็นสนามที่ทางเจ้าภาพจัดไว้ให้ก็ต้องฝึกซ้อมท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะฮะ ส่วนอุณหภูมินั้นก็อยู่ที่ 22 องศาก็เรียกว่าเย็นๆนะครับแต่ถ้าเกิดมีฝนตกลงมาแบบนี้ก็คงจะหนาวพอใช้ได้นะครับสำหรับการฝึกซ้อมในวันนี้นะฮะโค้ชวินนี่นะฮะก็ได้เน้นการต่อบอลกับพื้นในรูปแบบของ small side game ก่อนที่จะจบลงด้วยการซ้อมยิงประตูนะครับไม่สามารถที่จะเผยแท็กติกได้มากนะครับ และใช้เวลาในการฝึกซ้อมทั้งสิ้น 2 ชั่วโมงด้วยกัน หลังจากนั้นนะครับนายแพทย์ไพศาล แพทย์ประจำทีมชาติไทยก็ได้ให้นักเตะรีบเช็ดตัวแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเนื่องจากว่าเกรงว่าจะไม่สบายแล้วก็เป็นไข้หวัดได้นะครับในขณะที่โค้ชวินนี่ก็ได้เผยว่าตนเองไม่ค่อยกังวลใจเรื่องสภาพ ฟ้าฝนสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าก่อนที่จะเดินทางมาประเทศไทยนะที่กรุงเทพก็เจอฝนมาตลอดเช่นกันและที่สำคัญนะครับออสเตรเลียนะก็เล่นในสภาพอากาศเดียวกันกับเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับสภาพให้เข้ากับอากาศของที่นี่ให้ได้นะฮะ นี่ก็คืออีกหนึ่งวันนะครับของขุนพลทีมชาติไทยของเราในการ ซ้อมที่ประเทศออสเตรเลียนะฮะส่วนขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับก็ยังซ้อมหนักอยู่เช่นเคยนะฮะเพื่อโปรแกรมที่จะเจอกับทีมบางกอกกลาส FC ในฟุตบอลชิงโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพนะครับในวันที่ 4 กันยายนนี้ก็ประชาสัมพันธ์กองเชียร์ของเราด้วยนะครับพยายามที่จะซื้อตั๋วเข้าไปชมบิ๊กแมตช์ของเกมนี้ให้เยอะๆนะครับเพราะรายได้ทั้งหมดนั้นเราจะมอบให้กับนักกีฬาคนพิการพาราลิมปิกเกมครับผม และที่สำคัญนะฮะพรุ่งนี้นะฮะมาตามติดทีมชาติไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมไปถึงขุนพลกิเลนผยองด้วยครับ